ผมบอกข่าวร้ายพี่น้องนิดหนึ่งคือตั้งแต่เรื่องถุงขนมมาเนี่ยมีคนโทรศัพท์วิเคราะห์ให้ข้อมูลผมเยอะแยะเลยผมจะให้ข้อมูลที่ผมไม่สบายใจผมเล่าพี่น้องฟังถือว่าเป็นข้อสงสัยย้ำว่าไม่เกี่ยวกับถุงขนมแต่เขาบอกว่าเศรษฐาจะได้ไปต่อพี่น้องครับโหมันเลยพี่น้อง ตอนแรกๆเราก็มั่นใจเลยว่าโอกาสที่เศรษฐาไปต่อยากความผิดมันสำเร็จแล้วลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแล้วรัฐมนตรีมีมลทินคุณต้องรับผิดชอบตรงไปตรงมาเลยเขาอ้างว่าถ้ารัฐมนตรีลาออกแล้วเมื่อไม่พิจารณารัฐมนตรีจะได้ไม่ต้องไปพิจารณาคดีของเศรษฐาเรื่องนี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่มีข่าวเรื่องถุงขนมครับพี่น้องแต่ผมบอกว่าไม่เกี่ยวกับถุงขนมนะแต่มีข่าวหลังจากเรื่องถุงขนมครับ ให้พี่น้องฟังนะว่าแหล่งข่าวของผมข้อมูลของผมมันจริงเท็จอย่างไรผมไม่ทราบแต่เขาเล่าให้ผมฟังว่าจากการคิดวิเคราะห์ประเมินแล้วเศรษฐาได้ไปต่อเพราะให้พี่น้องเดาเพราะอะไรแต่ผมบอกว่าผมไม่เกี่ยวกับถุงขนมนะแต่ให้พี่น้องเดาว่าเศรษฐาได้ไปต่อเพราะอะไรให้พี่น้องไปเดากันเอาเองเพราะว่าเดาดังๆเดี๋ยวผมติดคุกนี่คือจุดเสี่ยงของประเทศไทยที่กำลังสู่หายนะของกระบวนการยุติธรรมทั้งระบบครับพี่น้องครับ